โอ้ปลาเพียบเลย กงอย่าเพิ่งให้มันกินเยอะเดี๋ยวมันอิ่มให้มันกินอันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันกินกระทงหมดแล้ว นี่กระทงของเรา นี่ เด็กๆรอเพียบเลย กงกลัวกินกระทงหมด นี่บ้านเรามีหิ่งห้อยนะ เอามาแม่กระพริบแล้วนี่ไง นี่หิ่งห้อย
เลิกมันจะเช็ดออกไหมไอ้ที่เลอะ
ไม่แบน
เกมนี้จะนั่งมัน
ยายจะลอยตัวเองเหรอ
ไม่อยากจะให้หนักมันตอด
ยายลงไปมันลึกนะ
ไม่ตอดเนี่ยทุกทีถ้าเกิดเราไปเที่ยวเห็นไหมที่มันปลาตอดตีเนี่ย ยังไม่ตอด
ก็กงเพิ่งให้อาหารมัน อืมผมกับยายลอยไปแล้วหนึ่ง ปลาไม่สนใจเลย
ไม่มีใครมามองเลยอ่ะ
ปลาขี้เกียจอิ่มแล้วมันไหวเลย
ไปปินปินลงเลยไปนั่งข้างๆผมน่ะ
มันไม่รู้ว่าเป็นขนมหรือเปล่า คงไม่รู้
ยังยังไม่ได้กินนั่นนั่นไปแล้ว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 รู้ไหม ไปหากงหรือไปหาขนม กินไหม ไม่มีใครกินเลย มีหมาดื้อสองตัวนอนอยู่นี่ อธิษฐานก่อน ขอขมาพระเจ้าแม่คงคา
ปล่อยมันลอยไปไกลๆดิ ปลามันไม่เท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวแม่ไปรอที่อู่ ได้ละ โอเค นี่พระจันทร์ ขอขมาพระแม่คงคา ขอความทุกข์ความโศกความเศร้า ความเหนื่อยความล้าไปฝากพ่อแม่ฝากฝากพระแม่คงคาไปกับสายน้ำด้วยนะเจ้าขาขอให้ลูกรวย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  ขออนุญาตโยน <laughs> นี่
ไม่ไม่ได้โยนแค่ปล่อยเฉย
ปล่อยปล่อย ฟึบ ไหนล่ะนี่ ปลาหลับหมดแล้ว เคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อย ปลานอนด้วยนอนเร็วจัง เงียบสนิทเลย แล้วพรุ่งนี้จะละลายหมดไหมเนี่ย ว่าเพิ่งรู้ว่าปลามันนอนด้วย
เหมือนแล้วพ่อนอนกันหมดแล้ว
แล้วทำไมปลาบ้านกงไม่